ตื่นมาพี่น้อง หาอยู่หากิน คือเก่า
อะไรแม่
หาอยู่หากิน
อะไรแม่
หาอยู่หากิน
หากินหากิน อุ้ย บาบู
โดย
ตุ้มน้ำ
สบายดีเด้อป้าลุง
ไป หนี ไป
ตกน้ำตุ้มใด
กินบ่ เอ้า โดยไปจ้าแม่
ฮะ
โดยไม่
ไม่เชียร์แล้ว
เชียร์แล้ว
โดย ปากปลาแดกหลายน้อย
เอ้ย เอามีบ่แม่ มีบ่
ปาก
มาแล้ว ไป โดโล โต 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 ปลาโล ปลาโล ไปจ้า ปลาโล บ้านที่สอง เก้า
เอาปลานิลไปต้มให้เพิ่นกิน
สาม สอง สอง เก้า เจ็ด
มันบ่เคยพ้อ บ่เคยพ้อหัวอาหารจักเทื่อบ่ ถืกบ่ 10 โตอยู่ๆ นี่ แหลงกะตื่น โอ้ โอ้ ย่างมาเท่านี้ก็เซา
เอาแต่ตัวใหญ่ ตัวน้อยออกไปให้หมด
อุ้ย เดือมปลาดิ อุ้ย ตัวน้อย
โดย โดย โดย
ตัวน้อย ว้าว ว้าว
สิเอาไปต้ม
ต้มมี
ให้น้องกรกิน
ต้ม แม่ต้ม อุ้ย ไหล ไหล ไหล
เอายับขึ้นไปนี่เฮ้ย เอาปลดเอาแม่
แม่
ปลา
ว้า โต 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 โต
บาดเดียวพี่น้อง เอาตัวใหญ่นี่เฮ้ย
บ่ ยังไปพอ
อย่าเฮ็ดลูก อย่าเฮ็ด
เฮ้ย เฮ้ย โต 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 แม่ ไปไหน
ลงน้ำ
โอ้ย
ปลดตัวสิบ่เอาก่อน มันสิไป
อย่ามาด้วยก่อน ไอ้จอน
หัวสัตว์นะ เอามา มาคู่นะ อย่าลงไป อย่าลงไป
ไปแล้ว
เออ ขยะมัน
ขยะมันลูก
มันตัวน้อย ขยะมัน
โอ้ย
ไปแล้ว
ข้าแต่ปลดเอา
ตัวน้อย
เจ้าหอสิปลดตัวมันไปก่อน
ตัวน้อย
อย่าเอาลงมาเด้อลูกเด้อ
หมด หมด
ตัวนี้ก็อ่อน ตกแล้วล่ะ อย่าไปทางนั้นนะ โอ้ย ยังบ่ได้กินปลาอยู่
ปลา ตัวไหน แมว ไปอะไร ไปมัน ไปมันตัวหมด
เลย
โอ้ย บาดเล็ก ปลา ปลา
บาดเดียวเต็มแหอันเนี้ย นั่นน่ะ ตัวนั้นก็เอาเลย
ตัวเดียว
ตัวนี้
สองตัวเอาเลย
ปู เอาบ่ปู
ในไสลูก
ปู
ปูมีชัว
กินนี่ แน่แล้ว
ลง ลง ลง
อย่าไปเด้ ตกน้ำเด้ลูก
อุ้ย
กระบุบกระบับแล้วเนาะ มึงเห็นกะ
มันน้อย มันน้อย ปล่อยมัน บ๊ายบายเนาะ วันไหนจะมาติด
เอ้า เจ็ด ต้น กิน
ใช่
เขียดปีกนะกินแน่ เขียดปีกนะ ปลานิล
เออ บ่ละ ปล่อยมันลูก
ไป
ใส่อีกแล้ว
นี่ โอ้ย โอ้ย อีกไป
เอาเด้อปลาตะเพียนเฮ้ย
ปลาตัวน้ำตายแล้ว ลงมา
อย่าลงมา นั่นๆๆ
แม่
ตกไหน
เต็มคือบักไก่ เต็มคือบักไก่นะน้อย
อย่าจับเด้อ อย่าจับเด้
อ เอาน้องลงมาลูก
เงี่ยงมันปักเด้อ
เก่ง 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 โดย
ฮัลโหล
เอาไปทางไหนนะลูก ปลาซิวก็มีนะเฮ้ย
มาแล้วแม่
โดย
ปล่อยมันแล้ว
โดย โดย
ปล่อย กินน้ำ ปล่อยมันแล้ว
โดยลูก
ใช่ คือว่าข้อยเห็นปลาตะเพียนสองโตบ่ ฮะ
ว้า ว้า แล้วมัน ว้า
แม่เอามันลงลูก แม่เอามันลงลูก แม่เอามันลง มันโตน้อยก็บ่เอา
ตัวนี้ตัวนั้น ว้า
มีหอยเฉยๆนะเฮ้ย มีหอยเนาะ
ปล่อยมัน
เด้นี่ เด้นี่เฮ้ยนี่ นี่ มาแต่ไสนะ
มาโดดน้ำจมเด้
อุ้ย อุ้ย มันจะขึ้นมาอีก
โดดมาเอง
โดย
โดดมา มัน อ้าว มา อุ้ย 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 นั่นหรอวะ
นั่นอยู่บ่
โอ้ นั่นนี่
ตกบ่ลูกเด้อ โอ้ย ได้ตัวใหญ่ตัวเดียวหนึ่งปลานิล พอดีไปปิ้งให้ลูกชาย
เออ เดี๋ยวให้พ่อปลด
ปลานิลอยู่บ่เฮ้ย นี่ก็เฮ้ย แม่นอยู่ ฮะ
เออ บ่แม่น อันจากลูกปลาหยัง ปลานวลจันทร์ ปลาหยัง บ่ ปลาลูกปลานิลมันก็โตกลมๆโลดแหละ มันคือกับแม่มันโลด เบิ่งง่าย
นี่นะ นี่ บ่แม่นบ่เฮ้ย เดี๋ยวๆๆ
มันลายลูกกับลูกปลานิล
หมูนี่ หมู
เต็มอยู่พี่น้อง
มันบ่มันหมู
โดย โดย โดย
มันโลดหอยไหนเนาะ หอยไหน หอยนี่บ่
ลุงเทนเอามาปล่อย ลุงเทนเอามาปล่อย แต่ว่าหัวจะได้บ่
กินน้ำบ่
หยัง
โอ้ย น้ำ
ไปไส
หมดแล้วบ่ มา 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 หมดแล้ว
มา ป่า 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 ลูกย่างขึ้นมา ขึ้นมา
ถือเอาคุนะ ถือเอาคุทำไม
บ่ด้าน
ย่านหยัง
ด้าน ปลาดิ
ปั๊บมา
ไป มา มา แม่จับ หญ้าบ่มีลูก หญ้าบ่มี เอาเห็ดเฟืองไปป่น
เอาไปป่นแหละ ไปมือ ไปกิน ป่นนั้น หลานชน กินเด่นนั้น ฮะ ตัวนี้
บ่เข้ากินซ้ำตัวนี้
ได้ ได้ อะไรแม่
คือเงียบซะเลย สิได้แต่สองตัวนี่บ่จัก กำลังเริ่มเข้ามาแล้ว มันบ่ได้ยินเสียงหว่านอาหารบ่
อะไร อารมณ์เย็น
บ่สิเอาเลยแต่แม่
เดี๋ยว น้ำมันเลิกสักหน่อยมันบ่ได้มัน
มันเข้าหน่อยบ่
แม่น้ำแม่ แม่
ระวังหงายหลังลูก ระวังหงายหลัง
บ่น้ำละ
เฮ้ย
ได้ โอ้ นี่นะ
นี่กำลังเริ่มเข้ามาเลยๆ
โอ้ เด็กบ่ ปู
โทรศัพท์อยู่ไส
ปู
เฮ้ย
ไปแล้ว
โทรศัพท์
สี่ สอง
เอาเมียนอยู่ไส
ห้า สอง สี่ ห้า เก้า
ให้ไปต้มจ้ำแจ่วเนาะ
ห้า ไปเลย
ไปก่อน มันอยู่ทางไหนกัน
มันแยกกันอยู่เลย ปูอย่าพา เพราะมันยังเข้ามาอยู่
เอาจากตู้เถอะ
จาก 10
ปลากด
ปลากด
ปลากดอีกแล้ว
ปลากด เอาแล้วปลากด
ฮะ เอาเลยเฮ้ย
เอาเลย
หนึ่ง สอง
โอ้ อยู่ตรงนั้นก็หลายเนาะ
หนึ่ง
ได้บ่ได้ก็อย่าเนาะ
หัว ก็บ่อย่าแล้ว
สี่ ตัวมา ตัวปลา ปลา สี่ จน ห้า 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 เอาสี่ก่อน
จักสิไปหาอยู่หากินนะพี่น้องเอ้ย ตื่นเช้ามาคิดยังบ่ออก แล่นลงหนอง
ไล่ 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 ไม่
ถ่ายไม่ได้เหรอ
จะไปกินนี่ ไปกินไหลปลา
โดย
นี่ปลา ปลากด ปลากด
อยู่นอกแหบ่เฮ้ย ย่างออกมาลูก
ปลากด จับไปกิน
โอ้ ได้สี่โตหนึ่ง
อะไรเนาะ น้ำนี่ น้ำแม่นี่ โอ้ย แล้ว ว้าว
ตอนเช้าก็บ่พอกิน
กินได้ตัว อาจุนี่
โดย โดย เพิ่นบอกให้มันเข้ามาใหม่ เพิ่นไปเอาอีก
เรียบ
ก็เอาอีกแล้ว มันสิไปพอกินเนาะ
แม่ตัวละเฝ้าให้ตึก
ปลาหยังเกาะ
ปลาดุก
ปลากดลูก
ปลากดบ้านนาหวาน
ปลากด ปล่อยมันทำไม
ปลากด
ปลากด
โดย
ตัวไหน
ปลาคือปลาดุกพุ่นบ่เฮ้ยบ่
ตัวไหน
เอาบ่ต้น
เอา
เอา เอาโลด ปล่อยมาโลด ไปเจอดิน อร่อย
ไปปิ้ง เอา อร่อย
มีบ่ มีบ่
ได้จักโตเดี๋ยวนี้
เอาลง
อะไร อะไรนะ
นี่มันเริ่มเข้ามา
มี มี มี
อย่าเฮ็ดลูก อย่า
ว้าว มี มีบ่
มีสี่โต
มี
แต่เก่าคือบ่พลาดนะ น้อง ยังโตน้อย แถมได้โตน้อยอีกเลย
แม่
เอาสิกินปิ้งหรือกินจี่
กินปลา
อันนี้สิปิ้งกินหรือสิกินจี่
กินปลา
<laughs> สิกินปิ้งหรือกินจี่
กินจี่
กินจี่
เออ
คักแน่
อันนี้
นั่งลงค่ะ
นั่งลงจ้า
นั่งลงครับผม
อะไรนี่
ไม่รู้
อะไร
อยากเว้าไทย
อะไร แมว
เธอเป็นคนลาว
แม่เป็นตอนแล้ว
อย่าไปใกล้น้องลูก ยับมา
จักอยู่ในป่า หว่านลงไปบ่ถืกจักโตแล้วกัน
ไหลไหล นี่ไหลไหลแม่
จอบจอบไป
แม่บ่บ่ ไปกินบ่บ่ อ้าว ตายแล้ว ตาย น้ำหนัก ไปไหนบ่ บ่จุกินปลาบ่ได้แม่ นี่
ใส่ดีๆ จะน้ำพริกตกน้อง โอ้ย อย่ามา
ได้แปดตัว
ให้ชิ้นหว่านแหก่อน
วารุ่น ไปวารุ่น
เฮ็ดดีๆ ลูก
วารุ่น ไปวารุ่น
ไปเด้อลูก ไปเด้อ ตกหนองแต้มเด้
เอาโลด
ไปแล้วพี่น้องเนาะ สิพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะ ไป โอ้ มันอยู่กับนอกพุ้นเด้เฮ้ย เจ้ากระโดดลงนำมันโลด คันเจ้าโดดนำได้นะ
แม่
ฮะ
ปลา
ปลาหยังหนู
ปลา